แบตเตอรี่ของท่านมีหน้าที่ในการสตาร์ทเครื่องยนต์และจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อรถของท่านอยู่ในโหมด Accessory แบตเตอรี่ที่สภาพดีจะช่วยให้การเดินทางของท่านราบรื่น รถฟอร์ดของท่านใช้แบตเตอรี่ที่ไม่ต้องบำรุงรักษา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าไม่ควรตรวจสอบด้วยสายตาเป็นประจำนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าแบตเตอรี่อยู่ในสภาพที่ดี สิ่งสำคัญคือต้องดูแลให้แบตเตอรี่ของท่าน สะอาด แห้ง และขั้วต่อสายของแบตเตอรี่นั้นแน่นครับ การตรวจสอบแบตเตอรี่ของคุณ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ใส่เบรกจอดรถ และสวิตช์กุญแจอยู่ในตำแหน่งที่ปิด เปิดฝาครอบขั้วแบตเตอรี่ ใส่สายเคเบิลด้วยวิธีย้อนกลับ โดยใส่สายแบตเตอรี่บวกก่อน แล้วตามด้วยขั้วลบ ทำความสะอาดการกัดกร่อนด้วยการใช้เบกกิ้งโซดาละลายกับน้ำครับ รักษาขั้วต่อแบตเตอรี่ให้สะอาดอยู่เสมอ จะช่วยให้การส่งกระแสไฟฟ้าเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อปราศจากปัญหาและให้คุณอุ่นใจ หากท่านต้องจอดรถเป็นเวลา 30 วันขึ้นไป ให้สตาร์ทรถอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ชาร์จแบตเตอรี่ หากท่านสะดวกในการสตาร์ทรถ หรือจะไม่อยู่ในวันหยุดยาว ให้ถอดสายแบตเตอรี่ครับ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ไฟแบตเตอรี่หมด รถของท่านจะแจ้งให้ท่านทราบ เมื่อประจุแบตเตอรี่ต่ำกว่าปกติ โดยไฟเตือนแบตเตอรี่จะสว่างขึ้น ติดต่อตัวแทนจำหน่ายฟอร์ดของท่าน เพื่อนัดหมายการตรวจสอบแบตเตอรี่และระบบไฟฟ้า หากท่านกำลังจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยตัวท่านเอง ตรวจสอบให้แน่ใจว่า ท่านซื้อแบตเตอรี่ถูกประเภทที่ระบุไว้ในคู่มือรถของท่านหรือไม่ครับ